ธุรกิจของผมมันจะเป็น one stop service สำหรับการขยายสาขา เราเน้นเรื่องการขยายสาขาให้ลูกค้า เพราะเรามีทีมงาน มีคุณภาพ แล้วก็เวลา เราก็ต้องหาวิธีทุกไทม์ไลน์มันจะมีช่องว่างเสมอ เป็นผู้ชำนาญการด้านก่อสร้างให้กับธุรกิจอื่นๆ พร้อมที่จะขยายแบบจำนวนเยอะๆ คือคุณไม่ต้องมีภาระเรื่องการก่อสร้างและยกเรื่องการก่อสร้างที่เป็นเรื่องปวดหัวของหลายๆธุรกิจมาให้เราเป็นคนปวดหัวแทนดีกว่า เราเป็นคนจัดการทั้งหมดให้ เพื่อเขาจะได้ไปโฟกัสกับธุรกิจเขาอย่างเต็มรูปแบบ ธุรกิจของผมมันจะเป็น one stop service สำหรับการขยายสาขา เราเน้นเรื่องการขยายสาขาให้ลูกค้า เพราะเรามีทีมงาน มีคุณภาพ แล้วก็เวลา 3 เรื่องนี้ช่วย support ทีมงานกับธุรกิจคุณได้ เราทำให้คุณไม่ต้องพะวงกับเรื่องพวกนี้เลย เราสามารถเสิร์ฟให้คุณได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ แม้กระทั่งเรื่องขออนุญาต ติดต่อส่วนราชการ เกี่ยวกับเรื่องการขอทะเบียนบ้าน ขอน้ำขอไฟแล้วพวกนี้ผมว่าเป็นเรื่องจุกจิกที่ไม่ต้องให้คุณไปปวดหัว เราเสิร์ฟให้คุณหมดเลย คุณสามารถเปิดธุรกิจคุณได้เลยทันที อาจจะต้องดูโปรไฟล์เขาอะที่เขาทำมาแล้วอะแล้วก็เช็คกับลูกค้าเขาว่าเอ้ยทำมาแล้วผลงานเขาเป็นยังไงเขาตรงไหมเรื่องเงิน คือบางทีมันต้อง refer กับสิ่งที่เขาทำมาก่อน ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง มันก็มีนะแบบเช็คแล้วก็ยังโดนแจ็คพอตก็มีนะ บางทีผู้รับเหมาที่ระบบการเงินไม่ดีมันก็จะมีปัญหากับเรื่องพวกนี้มาหมด เคสคลาสสิกคือเอาเงินไปใช้ส่วนตัว ไม่ได้แยกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาทำให้มันกระทบกับสิ่งที่ธุรกิจของเขาเอง บางคนได้เงินมาก้อนหนึ่งไปซื้อรถแล้ว แล้วก็ไม่มีเงินมาหมุนในการทำงาน แล้วขอเงินเพิ่ม ก็สังเกตดีๆ พยายามดูว่าสิ่งที่เขาดำรงชีวิตเป็นยังไงมากกว่า เดี๋ยวนี้มันเช็คไม่ยาก Facebook ไลฟ์สไตล์เขาคืออะไร ผมเห็นผู้รับเหมาระดับประเทศไลฟ์สไตล์ปกติ ไม่ใช่ต้องขับพอร์ชแต่จริงๆเงินในแบงค์ไม่รู้มีเป็นพันล้านอย่างเงี้ย ถ้าคนที่ใช้เงินไม่เป็นมันก็จะกระทบกับธุรกิจเขาแน่ๆ มีเคสหนึ่งที่ผมทำให้เขาก็บอกว่าโอ้โหเพื่อนแนะนำมาดีมากเลย เสร็จทิ้งงานก็มาหาเรา เราทำให้เขาเดือนกว่าเสร็จบอกว่านี่ทำทั้ง4 เดือนเลยไม่เสร็จสักทีเราไปทำให้เขาแป๊บเดียวเดือนกว่า เราเด่นเรื่องการจัดการ management เรื่องเวลา management เรื่องการ supply ของ management เรื่องการหา supplier เพราะเรามีองค์ความรู้เรื่องพวกนี้อยู่ในข้อมูลของเราอยู่แล้ว ซึ่งเสิร์ฟให้เขาได้ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากกว่า ตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบเลยครับ เรามีทีมสถาปนิกของเราเองอยู่ในบริษัท เราก็สามารถที่จะคุยกับตั้ง owner ว่าต้องการอะไรแบบไหนยังไง cost แบบไหนออกแบบโดยการ Control cost ให้อยู่ใน budget ที่มีอยู่ เพื่อให้เขาสามารถ control budget ของธุรกิจเขาได้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรก พอขั้นตอนนี้เราตกผลึกด้วยกันกับ owner แล้ว เราก็มาลุยเรื่องการก่อสร้างต่อ ก็มาจัดการเรื่องเวลาการ control แผน พวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นโนว์ฮาวเรามากกว่าทำให้เราสามารถ control ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำก็คือตั้งแต่ออกแบบยันก่อสร้างเสร็จเนี่ยทำให้เรา shortcut เรื่องเวลาและคุณภาพที่ดีได้ ทำได้หลายประเภทนะครับ ธุรกิจค้าปลีก ซึ่งตอนนี้เราก็ทำอยู่เดือนละ 20-30 สาขา ต่อปีก็เกือบ 300 สาขา เราใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยสาขาหนึ่งเอเวอเรสแล้วประมาณ 30 วันทำตั้งแต่ตอกเข็มยันเปิดร้านเลยเนี่ย30 วันนี้เขาสามารถเปิดร้านได้เลย ธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งบางแบรนด์ก็ให้เราทำอยู่ ก็เหมือนกันก็เราก็ใช้เวลาไม่ได้มาก อยู่ที่การดีไซน์ แต่ที่เคยทำมาก็ไม่เกิน 3-40 วัน ธุรกิจหนึ่งที่คิดว่ากำลังมาแรงก็คือพวกคลินิก ก็สามารถให้เราเป็นผู้ช่วยในด้านการก่อสร้างได้ เพราะตอนนี้ธุรกิจคลินิกก็ขยายตัวอย่างรุนแรงมากเลย โดยปกติแล้วถ้าผู้รับเหมาทั่วไปผมว่าน่าจะมี 3 เดือน เนื่องจากของเรามันมีคลังสินค้า เก็บวัสดุก่อสร้างเราเอง พอมีการสเปคของเราจะมีการ control สต็อก การจัดการกระจายสินค้าเข้าหาหน่วยงานได้รวดเร็วทันที มันทำให้ process ของการหาวัสดุหรือไทม์ไลน์ในการส่งของวัสดุเนี่ยมัน shortcut ได้มากขึ้นในเรื่องเฟอร์นิเจอร์ที่เราก็ทำครบวงจร แล้วก็มีโรงงานผลิตของเราเอง โดยไม่ต้องมีsub out กับข้างนอกเลยเฟอร์นิเจอร์เราก็มีเครื่อง automation ในการผลิตแล้ว มันก็ทำให้ไทม์ไลน์ในการผลิตน้อยกว่าคนอื่นทำให้เสิร์ฟกับลูกค้าได้ทันเวลา และคุณภาพก็ได้เนื่องจากเป็นระบบ automation หมดแล้ว ลดความ error เรื่อง skill ของคน เพราะว่าธุรกิจของงานก่อสร้างหรือตกแต่งเนี่ยมันใช้อาศัย skill คนเยอะกว่าประมาณ 50%การ supply ของ 50%มันทำให้เราสามารถ control เรื่องเวลาได้เร็วขึ้นแม้กระทั่งโครงหลังคา โครงสร้างหลักบางตัว เราก็ผลิตที่โรงงานเราเองเลย แล้วก็ส่งไปที่หน้างานไปถึงเรายกใส่เลย เราไม่ต้องมาเสียเวลาเชื่อมกันหน้างานแล้ว แล้วคุณภาพหน้างาน control ช่างก็อาจจะไม่ได้เท่าที่โรงงาน เพราะที่โรงงานเราสามารถเรามี QC ของเรา ตรวจทุกรอยเชื่อม ตรวจคุณภาพการทาสีจากโรงงานเลย มันทำให้คุณภาพมันได้ แล้วก็เวลาได้ด้วย เพราะคิดว่าถ้าการก่อสร้างปกติการขึ้นโครงหลังคาก่อสร้างอาคารหนึ่งอาคารน่าจะเป็นอาทิตย์ แต่เราเสิร์ฟไปถึงหน้างานใช้เวลา 2 วันมุงหลังคาได้แล้ว ซึ่งลดเวลาไปอีกมหาศาล คือถามว่ามันยากทุกงานจนเราแบบชินชาแล้วก็ดีกว่าว่าหาวิธีแก้ปัญหาได้ตลอดเวลา คือเราให้ความใส่ใจกับทุกงานแหละไม่ใช่งานเล็กงานใหญ่เราก็ให้ใส่ความใส่ใจหมด ก่อสร้างยากแต่ถ้าวางแผนที่ดีมันจะไม่มีอะไรที่ยาก เราก็ต้องหาวิธีทุกไทม์ไลน์มันจะมีช่องว่างเสมอ เราต้องเติมในช่องว่างนั้นหาวิธีทำให้มันได้ ยกตัวอย่าง ปกติช่างก็จะปูกระเบื้องทั้งฟลอร์แล้วค่อยมาทำฝ้าค่อยมาทำอะไร แต่เราไม่เราจะใช้วิธีการทำฝ้าครึ่งหนึ่งปูกระเบื้องไปพร้อมๆกัน merge กันพอ merge กันเสร็จไอ้ฝั่งนี้ก็เต็มละ จากเวลา 6 วันก็เหลือเวลา 3 วันเท่ากัน จุดขายของเราคืออยู่ตรงนี้แหละ การจัดการเรื่อง project management สำคัญที่สุด ในส่วนงานเรายังไม่ได้กระทบไม่เคยเจอนะ ยังไม่ได้เจอตำแหน่งที่นั่น แต่ถ้ามีก็คงต้องหาวิธีป้องกันแหละ มันธรรมชาติ ภัยธรรมชาติมัน control ยาก เราไป control แค่ฝนตก อาจจะ delay แต่ว่าปรับแผนได้ แต่ถ้าน้ำท่วมใหญ่หรือแผ่นดินไหว หรืออะไรที่มันเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ย มันคือ control ไม่ได้หรอก คนเราชนะธรรมชาติยาก ถ้าตอนนี้ผมมองว่ายังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีดีกว่า อาจจะเก็บเรื่องที่ดินหรือ land bank เอาไว้เพื่อรอเวลาที่เศรษฐกิจมันกลับมาดีกว่านี้อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องหาโอกาสหาช่องทาง เพราะว่าทุกวิกฤตมันเป็นโอกาสเสมอ ประโยคนี้มันเป็นประโยคคลาสสิกเนาะคือถ้าคนพอที่จะมีช่องทางเตรียมตัวไว้เพื่ออนาคตก็เตรียม ถ้าไม่ได้เตรียมตัวเลยไปถึงณวันนั้นไม่ทัน ถึงวันที่โอกาสเศรษฐกิจจะดีทุกคนก็ไปกันหมดแล้ว เราไม่มีทุนที่ไปแข่งขัน demand supply มันก็จะแพง อย่างตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็จะมีคนเร่ขายของธุรกิจโรงแรม รีสอร์ทผมเห็นขายเต็มเลย search เข้าไปนี่โอ้โหเป็นตับเลย เยอะมาก ถ้าเรามีทุนพอก็เตรียมตัวอีก2 ปีข้างหน้ามันดีขึ้น ก็จังหวะพอดีเราทุกอย่างก็จะเป็นโรที่จะวิ่งไปพอดี ถ้าชอบสไตล์การทำธุรกิจแบบผมฝากติดตามด้วยนะครับ มุมชาน by ชาญครับ